เราเกิดเป็นมนุษย์นุ้ยนะ สุดที่ประเสริฐ แต่เลือกเกิดกันมิได้ ไม่ว่าจะตกอยู่ฝ่ายไหน เกิดมาแล้วสร้างดีไว้ทั้งกายใจ แต่พระทัยจะรู้เห็น ว่ามนุษย์เราเป็นกาล จากภพนี้ไปภพหน้าจะมีสุขไม่มีทุกข์เมื่อเกิดมา ในวงวัฏสงสาร หากเราชั่วคนจะเห็นว่าเป็นพาล ส่อสันดานหมกมุ่น มีแต่วุ่นวายใจ อสัจจังเวอมตะ งอนุยหน้าวาจาจิต งอหน้าหน้านุย แล้วสัจจังเวอมตะ นุยหน้าวาจาจิต คำพระคิดสอนไว้ ไม่เลวไหล สุขีสังมัสสาวาจาใจ จารึกในดวงจิต จนชั่วรัตนิจนิรันดร์ นี่ลูกปราชญ์ปรีชา ในวันนี้นี่พ่อเรียกเธอขึ้นมาพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งพูนแก้วและก็เปียก พันพรือแต่ได้ช้าอยู่อะลูกปราชญ์ปรีชา ก็พี่เปียกปลุกไม่ยอมตื่นจ้ะท่านอาจารย์ พันพรืออะนายเปียกแต่ไม่ตื่น หลับครับ
แม่น ตอบได้สวยงามมาก ไอ้ที่ไม่ตื่นก็เพราะหลับ ไอ้ที่หลับเพราะไม่ตื่น บ้ากันอะเลือด
เพราะหลับ ว่านายพูนแก้ว ครับ แล้วกูบอกตั้งกี่หนกี่คราแล้วอะพูนแก้ว ว่าเวลากูที่นอนอย่าเคยปลุกกู เวลากูที่นอนนั้นอย่าเคยมั่วกู กูบอกมึงแล้วใช่ มึงเห็นเปล่าวันนั้นที่ฤๅษีจะให้กูตักน้ำใส่โอ่ง ว่าปลุกกันหมดคน มึงแลกูยกขึ้นไม่ไหวเลยนานวันนั้นเวลากูที่หลับ แต่มึงแลตอนที่เขาผัดไส้หมูในงาน ไม่ใช่เคยพักปลุก กูได้ยินเสียงไส้หมูดังเฉียว กูตกใจตื่นเลย
แม่น ไอ้อันนี้จับหวาเพื่อน ชำนาญหวาเพื่อน อันท่านอาจารย์ลองคิดแล ไม่ใช่เปียกเคย
เป็นยังไงหรือพี่พูนแก้ว
ขึ้นไปอยู่บนปลายพร้าว ท่านอาจารย์ลองคิดแล เพราะเขามาทวงค่าเบอร์พลัดดังปรึง
แล้วขึ้นไปทำไมอะพี่เปียก
มึงขึ้นไปไสไอ้เปียก ขึ้นไปบนปลายพร้าว
ขึ้นหนีเจ้าหนี้กูเลย
ขึ้นหนีเจ้าเดียว เออ แต่ติดก็เท่าใดเลยค่าเบอร์ที่ต้องลงทุนโดกโครงตั้งเท่ๆ นะ
ฮะ
ว่าติดก็เท่าใดที่ลงทุนโดกโครงตั้งเท่ๆ นะ
กูติดก็ 30 บาท
ติดก็ 30 บาทได้ลงทุนโดกโครง
ไม่ใช่ลงทุนนะพูนแก้ว คือกูขึ้นไปอยู่บนต้นพร้าวเตียน กูตั้งใจว่าให้หล่นลงในน้ำ แต่มันผิดคิว
ว้า เหยียดปอมราทางพร้าวลง หล่นลงบนของนวล โครงหักซี่ๆ เลย หล่นลงบนอะไรของนวลแต่โครงหักเซ่ๆ
ครกทิ่มข้าว
แล้วครกทิ่มข้าวเนี่ยมันของนวลพรือ นายเปียก แล้วกันเจ้าของชื่อนวลแล้วกูว่าของใคร เออ มันแหลงไอ้เปรตอยู่ปานนั้น ตั้งแต่เกิดกูไม่เคยเห็นใครที่เบลอเหมือนไอ้เปียกจริง นี่ท่านอาจารย์ลองคิดแล เวลานอนกลางคืนเขาเล่นกลกันแล้วนี่ไอ้เปียก ใช่ เขาว่าเขาเล่นกล เขาย้ายหน้าประเทศนอก ใหญ่หน้าพรือไอ้เปียก ประเทศนอกมึงเห็นไหม แต่เขาเล่นกล เขาเอาเสือมาถึงนอนคลุมผ้า พอเปิดผ้าถุงเสือสูญ เอากวางมาถึงนอนคลุมผ้า พอเปิดผ้าถุงกวางสูญ แหม
ประเทศไทยหรอยหวาลาว
หรอยหวาพรือ มึงเห็นเปล่าวันก่อน ที่บ้านเรา เอารถกระบะมาถึงจอดคลุมผ้า พอเปิดแลหัวเช้า รถสูญ ก็เล่นได้ตะวัน เล่นได้เลย ไอ้ไรอะ
มึงอะเห็นไหมเกือกกูถอดตั้งไว้ข้างโรงหนัง ไม่ใช่พักคลุมผ้านี่สูญ
นี่มึงแล นายหัวเกียรติกูก็ 300 มึงลองคิดแล ไม่ใช่พักคลุมผ้านี่ ใช่อะ สูญ ก็เล่นได้ตะวันเลยประเทศไทย มันยังตั้งเพเลยของเบลอๆ แล้วบ้านี่ท่านอาจารย์ลองคิดแล บ้าไม่เหลือ
วันนี้ท่านอาจารย์บอกลูกว่ามีเรื่องสำคัญที่จะมาคุยกับลูก
นั่นนะลูก พ่อจะเล่าชีวประวัติของพวกเธอ บอกตามลำดับก่อน
นายเปียกนั้นมาอยู่ก่อนเพื่อน นายเปียกนั้นมันมาเอง ไม่ได้ใครพามา นั้นก่อนอื่น ผมต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์นะ ที่ผมได้มาพึ่งข้าวแดงแกงร้อนอยู่ในวัด ก็พอดีวันนั้นนั้นอาจารย์นั้นไปตรวจบ้านนาย ก็พอดีฝนตกแซกๆ อาจารย์เดินหลบบ้าน เห็นนายเปียกนี่ติดแร้วอยู่
แร้วใครไอ้เปียก
แร้วกูนะ
พรือจะได้ติดแร้วเอง
เวอหมูเตือนนั้นโบตีตายโหง เข้าไม่เป็น เหยียดผมกูเข้าไม่เลย ยักษ์กูปรับปน จริง นายเปียกนี่มันมาเอง นั่นแหละผมมัน วันนั้นก็พอดีฝนตก อาจารย์เดิน ก็กูว่า พออาจารย์เดินหลบวัด ไอ้พูนแก้ว
พันพรือ
ก็มีหมาสองสามตัวเดินตามหลังอาจารย์มา
มีหมาเดินตามหลังอาจารย์มา
เออ ท่านอาจารย์ไม่หยิกไม่ไล่ กูว่ากูเป็นคนแท้ๆ นี่ กูต้องมีค่ามากกว่าหมา พออยู่ไปอยู่มา
หมามีค่ามากกว่าผมว่าจัง เพราะหมามันไม่ลักกินมังคุดวัด ใช่
จริง ชีวิตของผม ผมอยู่กับคุณยาย มึงนี่ เออ ผมอยู่กับคุณยาย คุณยายของผมตาบอด
ยายมึงตาบอด
เออ เตียนทุกๆ หัวเช้า ก่อนที่ผมมีไปโรงเรียน ผมต้องจูงคุณยายไปวงไพ่ก่อน แกไปเล่นไพ่
อย่าเห็นว่าตาบอด
บอดข้างเดียว ข้างหนึ่งแกยังแลเห็นเลย แล้วพี่พูนแก้วเป็นลูกใครหรือคะท่านอาจารย์ ไอ้พูนแก้วนี่ ไม่น่าอีเหลา เพราะเอ็นดูมัน
ให้ท่านอาจารย์บอกนี่ครับว่าผมเป็นลูกใครมาแต่ไหน แล้วผมจะไม่เสียใจสักนิดเดียวเลย ให้ท่านอาจารย์บอกนี่ครับ
แรกตอนพูนแก้วเด็กๆ นั้น อาตมานี่ยังเป็นเณรอยู่ ก็พอดีเขามาทำบุญเดือน 10 เหยียดผมสงสัยลูกเปรตสักโบแล้ว
แหน่งสักเดียว
ทีนี้พอเขามาทำบุญเดือน 10 เสร็จนี่ ครับ นายพูนแก้วนี่ร้องอยู่ในส้วม โอ้ ก็พอไปแล สงสัยไม่รู้ใครขี้ออกลูกนะพูนแก้วนะ ไปถึงนี่นายพูนแก้วนี่ถูกเอาหัวยัดอยู่กับคอห่านส้วม
ไอ้ชะละกะ ผมนี่ครับอาจารย์ ถูกเอาหัวยัดอยู่กับคอห่านส้วม
นั่นนะลูก เป็นความจริงหรือคะท่านอาจารย์ เป็นความจริงลูก มึงเชื่อไหมว่ากูถูกเอาหัวยัดอยู่กับคอห่านส้วม เชื่อเลยไม่เชื่อพรือ เพราะหลักฐานมันฟ้อง เนี่ยหัวพูนแก้วเย็ดผมไปตามพิมพ์เลย แลให้ดี หัวพูนแก้วเหมือนเอาหัวส้วมมาครอบอยู่ ไอ้หัวส้วม ไอ้หัวส้วม
กูจะตาย เปรตจริงไอ้ผีนี่
ไอ้หัวส้วม มึงแหลงให้มันดีลูก มึงเรียกให้มันดีนายเปียก พระเศียรสุขา
แหม มันก็หัวส้วม ไม่ได้นึกว่ากูแปลไม่ถูก
ไอ้ลูกขี้กันนั้น ราชรถอุจจาระ
พอ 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 กูตบอันไปเปล่าๆ
แล้วพี่เปียกมาจากไหนหรือคะอาจารย์ ชีวิตของผม เอาแล้ว ชีวิตของผมมา เคยรู้ไหมว่าผมเป็นใครมาแต่ไหน แม่ผมเกิดผมเลยแม่ทิ้งผมไว้กับคุณยาย ทุกๆ เช้าที่เหมือนกูเล่าเลยพูนแก้ว กูต้องพาคุณยายไปเล่นไพ่ เตียนก็เอ็นดูผม ทางรายการก็มาทำรายการ
ก็มาทำรายการ
คุณไตรภพ ลิมประพิศ
ลิมประพัฒน์
คุณไตรภพมาสัมภาษณ์ผม ถึงผมร้องเตี๋ยวครับ แล้วขายได้ไหม ขายได้ 2,700 ขายก๋วยเตี๋ยว ขายรถ
พอ พอ กูบ้าตาย อันท่านอาจารย์ใช้ถากหญ้า ท่านอาจารย์เดินไปแล้วมันถางเตรียมหัวเข่าคนจะไม่เบลอ
พันพรือที่อาจารย์ใช้ถากหญ้าที่ขุดเตรียมหัวเข่า นายเปียก เรารู้ว่าพูนแก้วว่าศัตรูแกล้งเหรอ ศัตรูว่า เย็ดผมกูถางพันนั้นต่อไปหลาบ มึงเชื่อกูตะ มึงอย่าโบ้ไอ้พูนแก้วกว่าป้า ถ้าเราโบ้เราตกเป็นเบี้ยล่างเลย ฤๅษีแกใช้ตาย กูบอก ว้า เบี้ยล่าง ว่า เออ แกใช้ตาย อันวันก่อนมึงแลใช้ให้กูต้มน้ำร้อน แกล้งกูกัน ใช่ว่าใช้กูต้มน้ำร้อน พอกูต้มเดือดแล้ว รินใส่แก้วแล้วมานั่งเป่าให้เย็นก่อนต่อกิน แล้วกันแกฉันไปตั้งปานนั้นแล้วมันร้อนตายเลยเพื่อน แล้วกันอีกินน้ำเย็นแล้วพักต้ม แล้วต้มไม่เปลืองแก๊สวัดทำไร ถ้ากินน้ำเย็นก็มึกก็ไปตั้งเย็นๆ ไม่ดีหวา พักต้มอยู่แล้ว แกล้งกูกัน รินทาไรอะวะ ไม่เด้ ก็ย้อนรินทาแล้วกับตัวอัน ก็ย้อนรินทาแล้ว กูมัดโยนกุฏิจะแต่ อากาศจริง อากาศไอ้เปียกอาจารย์ กูเกลียดเนี่ยพูน เกลียดเคยท่านอาจารย์ คิดแล วันก่อนกูจูงงัวผ่านหน้ากุฏิ ขากูจูงงัวหลบเขียนป้ายดักไว้แล้ว เขียนว่าพรือ ห้ามชาวบ้านนำสัตว์เลี้ยงผ่านหน้ากุฏิเจ้าอาวาส พอรุ่งเช้ากูเขียนตัวเท่าเลย มึงเขียนไหน กูเขียนติดไว้หน้ากุฏิแก มึงเขียนว่าพรือ ห้ามพระนำบาตรผ่านหน้าบ้านชาวบ้าน โกรธมึงแหละตะ กันกูเขียนปานนั้นแล้วพระอีกินไร แล้วเราจูงงัวผ่านนี่มันอีตายพรือ โกรธตะโบ กูเกลียดอยู่เลยท่านอาจารย์ พันพรือ ย่าเราที่ได้ตายเพราะอาจารย์ พันพรือ มาในวัด มึงลองคิดแล มาฟังท่านอาจารย์เทศน์ อาจารย์ว่าโยม คนเราเกิดมาทุกคนต้องเดินสายกลาง ขามาวัดย่าเราเดินข้างถนนดี พอขาหลบเหยียดปอมเดินเส้นเหลือง รถ 10 ล้อเด็ดปน ไอ้มันเบลออยู่แต่ย่าเธอ ไม่ใช่เบลออยู่แต่ฉัน เบลอจริง เบลออยู่แต่โบจูเอง กูอีจกอยู่ จกเคย จกอาจารย์ อาจารย์หยิกจะตาเบลอไปเลย หยิกใครอะ หยิกเธอนั่นแหละ ไหนแลที่ น.ส. 3 ติดเคย ว้า
ผมก็แล น.ส. 3 วัดแล้ว เดี๋ยวมันบ้าเบลอ โย่ ไอ้ผีนี่ เดี๋ยวมันแกล้งอีตายนี่ ท่านอาจารย์ลองคิดแล แรกสมัยผมบวชอยู่สมัยนั้นก็มันแกล้งอีตายนี่
พันพรือนายพูนแก้ว
ก็พอดีวันนั้น ผมไปยืนบาตรก็บ้านเถ้าแก่ก็บอกแล้วว่าพระพูนแก้วเออ ต่อเช้าก็แกงส้มปลาช่อน ที่อันทอดลูกม่วงเบา ไว้มายืนกันแล้ว ก็แต่ว่าหว่างอีถึงบ้านเศรษฐีอันต้องผ่านบ้านไอ้เปียกไปก่อน ท่านอาจารย์ ผมไป พอยืนบาตรบ้านไอ้เปียกเสร็จ ผมมันใส่ลูกแตงจีนไปหน่วยเดียวเรียบร้อยเลยเดียน พันพรือมันเต็มบาตร พอเต็มบาตรแล้วแกงปลาช่อนนู้พรือได้เดียน ก็หลบวัดมาถึงคลุกแตงจีน คลุกคลุกไม่ออกกว่า ป้าพวกควัดออกสองเตก ขาวซีด ไอ้เปียกว่าแดงว่าแหลกนู้ พอแตกถึงขาว ขาวซีด
มึงรู้ไหมพูนแก้วว่าไซที่มันขาว พันพรือแหลกนู้มันแดงกันนะ พอมึงควัดถึงมันตกใจเลย มันซีดหมดทั้งหน่วย
ลูกแตงซีดหรือว่าเต็มบา เดี๋ยวบ้าอีตายที่บ้าไอ้ผีนี่ อันวันก่อนผมบอกข้าวใส่บาตรถ้วยหนึ่ง ไอ้เปียกว่าระวังนะ พูนแก้วนะ ข้าวใส่บาตรถ้วยหนึ่งบ้าได้นะวะ อย่าบ้าพรือ ข้าวใส่บาตรถ้วย
เดี๋ยวไม่บ้าพรือกันไม่เต็มบาตร ไม่เต็มบาตรขาดทุนเสียเจนในบนนี้บริษัทเดียวกันเพ มึงบ้าไหมมึงว่าปะนั้น
เก่งเพ เก่งของเรื่องเบลอ
จ้านี่ยิกอยู่
เกลียดแรงกูกับท่านอาจารย์ เกลียดเด้อ ชิงตำแหน่งอาจารย์ เดี๋ยวแหลงนี่นี่มึงอย่าบ้าไปเปียก ท่านอาจารย์เราแกศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่
ท่านอาจารย์นี่ศักดิ์สิทธิ์
แกแช่งแม่นแล้วนี่อาจารย์
อาจารย์นี่แช่งแม่น
เออ
เอาแกแช่งที กูทีเขาทีเลยว่าใครตายก่อน เด้ นั่งสักเดี๋ยว คือทีนี้พ่ออีเล่าชีวประวัติของพวกเธอ ที่อันปราชญ์ปรีชานี่ เธอไม่ได้เป็นบุคคลธรรมดาหรอก ลูกเป็นใครหรือคะท่านอาจารย์ เธอนี่เป็นถึงราชธิดาแห่งพระมหานครกระโจมแก้ว หนูเป็นราชธิดาแห่งนครกระโจมแก้วหรือคะท่านอาจารย์ นั่นนะลูก พี่พูนแก้ว หนูเป็นราชธิดาค่ะ
โอ้ นี่น้องเป็นราชธิดา น้องเป็นเจ้าฟ้าหญิงแห่งนครกระโจมแก้ว
ใช่จ้ะ
กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะเจ้าฟ้าหญิง นี่ไม่ใช่แกไม่ใช่ธรรมดาแหละเปียกกันแล้ว พันพรือแกเป็นถึงเจ้าฟ้าหญิงนู่น
น้องปราชญ์ปรีชานี่
เออ แกเป็นเจ้าฟ้าหญิง
แล้วแกเป็นนานแล้วเปล่า
เป็นแรกเกิดนู่นแหละ
ฮะ
ว่าเป็นแรกเกิด
แล้วทำพรือให้
อ้าว ใช้รัดดวงนะเปียก บ้าอยู่ปานนั้น
ทีนี้พ่อเล่าให้ฟังว่าเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมานี่ลูก มหานครกระโจมแก้วได้เกิดศึกสงครามกับนครเลนินของยักษ์นันทจักร เมื่อเกิดศึกสงครามแล้วนครกระโจมแก้วพ่ายแพ้ ก่อนที่ยักษ์จะกลับมันได้จับพระนางเจ้าสหัสมณีคือเสด็จแม่ของเธอ แล้วจับเธอออกมาจากนครกระโจมแก้วเพื่อเป็นตัวประกัน ยักษ์มันจะลวนลามเสด็จแม่ของเธอที่นั่น เธอเข้าไปขัดขวาง พอเธอเข้าไปขัดขวางแล้ว ยักษ์มันโมโหเลยขว้างเธอมาตกที่สำนักของพ่อ ทีนี้เมื่อเธอมาอยู่ที่นี้แล้วนี่ลูก พ่อพยายามสั่งสอนวิชาให้กับพวกเธอ ไม่ว่าจะเป็นวิชาต่อสู้ เหาะเหินเดินอากาศ เพื่อที่จะให้เธอไปต่อสู้กับยักษ์ในครั้งนี้นะลูกนะ ถึงทีนี้เธอทดสอบแลเถอะลูก คาถาลอยตัวที่พ่อสอนให้ลูก ทั้งปราชญ์ปรีชาและพูนแก้วและกะเปียก คาถาลอยตัวที่พ่อสอนให้ ลองทดสอบให้พ่อแลลูก ได้จ้ะท่านอาจารย์
เอาแบบย่อๆ พอลูก ไม่ต้องท่องแบบยาว
ได้ค่ะ นะลอย โมลอยลม
โอ้ หรอยหน่อยเปียกกันแล้วน้องปราชญ์ปรีชา เอาลูกเอา เอาลูกเอา วาง วางใจก้อยน้องปราชญ์ปรีชา เออ เอา เอา ไปปราณนู้นแหละเรา เอา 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 วาง วางใจก้อยลูก น้องปราชญ์ปรีชา
ลงมาทางนี้ลูก นะลง โมลอยลง
เรียบร้อย เธอถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
มึงรู้เปล่าไอ้พูนแก้วว่าไซน้องปราชญ์ปรีชาแกลอยสูง
พรือ
แกใช้แบบมีปีก ไอ้หนุ่มป่าบิน นายพูนแก้วอะลูก ลองแลที
ไม่รู้ครับท่านอาจารย์ เดี๋ยวผมลองแล
คาถาที่พ่อสอนให้วิชาลอยตัว
ได้ครับท่านอาจารย์ นะลอย โบลอยลม
ได้แต่มันนะเออเตอ
ให้พอพ้นหน้ามับนี่ครับท่านอาจารย์ นะลง โบลอยลง
ถือว่าเออ พ้นนั้นก็ได้แล้ว นายเปียกลองแลที
ลองแลไอ้เปียกมึง ซาโบอยู่ ลองแลที
ยากไอ้ไร นะคลอย โบงลอยลม
ลง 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 อย่าผมมาลอยอยู่บนต้นคอเพื่อนละกันแล้ว
ใช่ไม่ขึ้นวะ นะคลอย โบงลอยลม ใช่ไม่ขึ้น
นะลอยนี่ไม่ใช่นะคลอย
ฮะ
นะลอย
นะลอย
เออ อาจารย์กะเบน
เออ พ่อตากูมันทักกูเลย พูนแก้ว ทักพรือ ควิกทีเดียว ไอ้กรงที่ข้างป่าปาล์ม
ไอ้โรนกกรงเคย
สอนคาถาหายตัวให้กู
สอนให้มึง
เออ
ว่าพรือคาถาหายตัวมึง
พุทธังควิกทีเดียว ธัมมังควิกทีเดียว สังฆังควิกทีเดียว
ไหนลองหายตัวแลที
เออ คว่ำก็ได้พูนแก้ว
แม่งจะกูยันนกแตกเปล่าๆ
เอ้ พูนแก้ว คว่ำก็ได้ หายก็ได้
เอ้ กูรู้แล้ว ให้ท่านอาจารย์สอนให้ใหม่ได้เปียก
เอ้ เข้ามาดิ กูสอนให้ใหม่ สอนแบบย่อๆ พอ ให้พอทันเพื่อน
ยัดผมเก๋บ่ได้กินมันส้มแล้ว
เข้ามานี่ ใครอะ เธออะไร ปั๊มเหรอ เออ เข้ามาตา ครับ ว่าตามนะต่อเดียว
ครับ
นะลอยโบลอยลม นะคลอย โบงลอยลม นะลอยนี่ นะลอย นั่นแหละ คือไม่ใช่ปักเปิดเราลอยมาจากมือเหนือ
ใช่ดัมมี่แหละ
นะลอยโบลอยลมวะ นะลอย โบลอยลม โอ้ หรอยหน่อยเปียกกันแล้ว เอาลูกเอาเปียกเอา เอาลูกเอา อมขึ้นหรอยหน่อยเปียกกันแล้ว วังวังใช้ควายฮิตเปียก เออ วังวังใช้ควาย ใช้ควายรวยด้วย หรอยหน่อยเปียก แล้วท่านอาจารย์บอกคาถาลงไอ้เปียกแล้วครับ ลืมฉันช่วยเดียน แล้วพี่เปียกจะลงยังไงอะท่านอาจารย์ ลืมฉันกะ สูญเดียนกูกะหมูสองพวงเดียวเปียก ตายฉันลืมเลย เปียกเออ ถ้ามึงลงไม่ได้ มึงทุ่มขาหมูมาให้พี่หลวงก่อนนะเปียก เปียกเออ มึงทุ่มขาติดมาให้กูก่อนเถอะน้อง เอา มึงลงได้แล้วเปียก กูรู้แล้วพูนแก้วว่าศัตรูแกร่งนั้นวะ เดี๋ยวมึงลงพรือ กูโบใจ กูลอยเข้าแค่ต้นพร้าวเลย กูรูดลงแล้ว ผมฉลาดไอ้เปียก โบถ้าได้ตาย กูบอกเลย ไปลูกพลัดปรีชา ในวันนี้ให้เธอเดินทางไปช่วยเสด็จแม่ที่นครเลดินของยักษ์นันทจักร ค่ะท่านอาจารย์ ลูกกราบนมัสการลาค่ะท่านอาจารย์ ไปลูก ขอให้เธอแพ้แก่ปลาชนะแก่มาร กราบนมัสการลาค่ะ ไปเตียนนายพูนแก้ว นายเปียก กูพอท่านอาจารย์ได้รถใช้มันแล้วก็ขี่เลย นะลอย โบลอยลม ไปนายเปียก ถูกแล้วนะทีนี้นะ อย่าทำเต้าซะ กูขับเอง กูใส่เกียร์เองกูนะ อย่าแหลงมันชัด นะคลอย โบงลอยลม เย็ดแม่มใจไม่ขึ้นวะ นะคลอย โบงลอยลม เออ ที่ เออ ใช่แล้ววะ ว่าพรือแล้วก็คาถา อ๋อ ไม่ละ อาจารย์บอกแล้วว่าบอกครั้งเดียว ครั้งต่อไปไม่บอกแล้ว แก๊กเจ็ดปอมสามสัตว์กุด นะคลอย โบงลอยลม เย็ดแม่มเล่นว่ากันนะ และขณะนี้กราบลาพระโยคี และขณะนี้กราบลาพระโยคีทำหน้าที่ไปช่วยแม่ แล้วเราจะแก้ปัญหา อยากเดินทางไปแลนิลนั่นคือถิ่นของมารา หากพบมารแล้วจะฆ่า ให้ชีวาบรรลัย กระทืบปืนพสุธาลอยขึ้นอากาศ เหมือนว่าวขาดหลุดจากสาย น้องลอยไม่หยุดไหน ลอยข้ามเขาเขตเขินตั้งเนินไพร จะตั้งหน้าใหญ่ปราดปรีชา เมื่อสืบมาเมืองมาร งอน้องสืบมาเมืองมาร